เครื่องแขวน วิมานแท่น วิมานแท่นเป็นเครื่องแขวนขนาดเล็กที่ประดิษฐ์ดัดแปลงมาจากบันไดแก้ว ซึ่งพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสมรรัตน์สิริเชษฐ์ พระเจ้าพี่นางเธอ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประดิษฐ์ขึ้น และได้รับความนิยมสืบทอดมาจนปัจจุบัน ดอกไม้และอุปกรณ์ที่ใช้ คือดอกพุด ดอกจำปา ใบแก้ว ดอกกุหลาบ ดอกบานไม่รู้โรย ดอกขจร ใบตอง กาบกล้วย โครงไม้ด้านยาว 12 นิ้ว ด้านกว้าง 10 นิ้ว การร้อยวิมานแท่นเริ่มด้วยการทำโครง ซึ่งทำจากไม้ไผ่เหลาให้แบน พันผ้าขาวที่ตัดเฉลียง 45 องศา เสร็จเรียบร้อย นำดอกพุดมาร้อยตาข่ายหน้าช้าง ลายหกก้านหกดอก ด้านข้างของตาข่ายหน้าช้าง ให้นำดอกพุดตัดก้านให้สั้น ร้อยเป็นสายยาว ทาบกับตาข่ายหน้าช้างทั้งสองข้าง แล้วเย็บตรึงติดกัน จากนั้น ร้อยสายม่านแหวก โดยกำหนดกึ่งกลางโครง เป็นแนวของสายม่านแหวก ตัดก้านดอกพุดให้สั้น ร้อยดอกพุด 34 ดอกเป็นสองสาย สายม่านสายถัดมา ร้อยดอกไม้ ลดจำนวนตามลำดับ ติดเป็นสายข้างละเจ็ดสาย ตุ้งติ้ง ร้อยด้วยดอกจำปาและดอกรัก 13 สาย ผูกตามช่องตาข่ายของโครงส่วนล่าง ช่องละหนึ่งสาย รวม 12 ช่อง ผูกกลางม่านแหวกหนึ่งสาย อุบะ ร้อยอุบะห้าดอกทรงเครื่อง จำนวนสองพวง สำหรับผูกด้านข้างของโครงด้านซ้ายหนึ่งพวง และด้านข้างของโครงด้านขวาหนึ่งพวง จากนั้นทำกะสวนและเย็บสวน ผูกตรึงติดกับโครงด้วยดอกพุดและใบแก้ว และเย็บแบบรูปดาวห้าแฉกด้วยกลีบกุหลาบ ทำเป็นดอกทัดหูติดที่มุมโครงทั้งสี่มุม เมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วจะได้วิมานแท่นที่ใช้ประดับเป็นเครื่องแขวนตามประตูหน้าต่างได้อย่างสวยงาม